แปด อาหารเพื่อลดไขมันในเลือดสูงค่ะ หลายคนเนี่ยจะมีภาวะไขมันในเลือดสูงแล้วหูทำไงดีคะพี่ปลา ไขมันในเลือดสูงและคอเลสเตอรอลสูง วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำในเรื่องของอาหารนะคะ ที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอล นอกจากนี้อย่าลืมนะคะ ต้องออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และอาหารต่างๆเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ อย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ สำหรับในรายที่มีคอเลสเตอรอลสูง บอกเลยว่าการลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย สามารถทำได้ด้วยการเลือกทานอาหารที่เหมาะสม และที่สำคัญควรเป็นอาหารที่มีความสามารถในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วย สำคัญที่สุดคือ อาหารที่ทานเข้าไป ควรให้สารอาหารที่ครบถ้วนตามที่ร่างกายควรได้รับ เรามาดูกันเลยค่ะว่า แปด อาหาร ที่เราที่จะใช้ในการลดคอเลสเตอรอลมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ข้าวโพดค่ะ โอ้โห ข้าวโพด อาหารโปรดเลย แล้วมีอะไรบ้างคะที่มีคุณสมบัติในการลดคอเลสเตอรอลตามพี่ปลามาเลยค่ะ ข้าวโพด อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสารที่มีส่วนช่วยในการชะลอความเสื่อมของร่างกายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เราจะพบว่าข้าวโพด อุดมไปด้วยใยอาหารที่ช่วยละลายคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีกด้วย อ่า อย่าลืมไปซื้อข้าวโพดมาทานกันที่สำคัญ อย่าทานเป็นข้าวโพดคลุกเนยนะคะ เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้ สอง ข้าวกล้อง ข้าวกล้องเป็นข้าวที่นิยมรับประทานกันค่ะ เพราะเป็นข้าวที่อุดมไปด้วยใยอาหาร วิตามิน วิตามินมีทั้งวิตามิน บี วิตามิน อี ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราได้ ดังนั้นแนะนำให้สาวๆที่ต้องการลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย หันมารับประทานข้าวกล้องจะดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไรถือเป็นการเอาไขมันที่ไม่ดีออกจากร่างกายได้ทุกวันด้วย ข้าวกล้องมีประโยชน์มาก อย่าลืมค่ะทานข้าวกล้องกันนะคะ และที่สำคัญแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของอาหารที่มีประโยชน์ว่ามีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ข้อที่สาม สมุนไพรไทย เราจะเห็นเลยนะคะว่าในส่วนของสมุนไพรไทยไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้หรือใบมะกรูด ล้วนเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราด้วย โดยเฉพาะน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากข่าและตะไคร้ มีส่วนช่วยต้านการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่สี่ งาดำ โอ้โห งาดำนะคะ เป็นธัญพืชที่ดีมากเลย อุดมไปด้วยโอเมก้าหก ซึ่งจัดเป็นไขมันชนิดดี และพี่ปลาบอกเลยนะคะ ยังเป็นไขมันที่มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วย พี่ปลาได้ทำคลิปงาดำไปแล้วนะคะ ไปศึกษาและดูได้เลยค่ะ เราจะเห็นเลยว่างาดำเนี่ยมาใช้ทำขนมมากมาย เพราะว่างาดำมีประโยชน์ และงาดำที่ดีจะต้องเป็นงาดำที่สดใหม่ อย่าเก็บค้างไว้นานนะคะ เพราะว่าความชื้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาจะบอกเลยธัญพืชของไทย สมุนไพรของไทยอย่างเมื่อกี้นี้ขิงข่าตะไคร้ที่เราใส่ในต้มยำหรือพวกแกงต่างๆนี่มีประโยชน์มากนะคะ ถ้าทานได้จะดีมากเลย และที่สำคัญ ถ้าปลูกเองได้โหมันจะดียอดเยี่ยม ในคนในการจังหวัดนะคะ ถึงได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่ามีอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ มาเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับร่างกายของเราตั้งแต่การเริ่มต้นรับประทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ที่พี่ปลาอยากจะแนะนำก็คือ สิ่งที่มีประโยชน์ให้กับร่างกาย ข้อที่ห้า อัลมอนด์ค่ะ อื้อหือ พูดถึงอัลมอนด์พอได้ยินก็อยากจะทานเลยใช่ไหมคะ อัลมอนด์เป็นอีกหนึ่งอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสาม ที่คอยทำหน้าที่ในการจับคอเลสเตอรอลในร่างกาย สำหรับใครที่ต้องการลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย แนะนำให้ทานอัลมอนด์เป็นของว่าง หรือจะเลือกดื่มนมอัลมอนด์ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ข้อหก เห็ด อย่างหนึ่งที่พี่ปลาจะบอกนะคะ เห็ดมีสรรพคุณช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยในการบำรุงตับ และช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เห็ดยังจัดเป็นโปรตีนจากพืช ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง ที่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงโปรตีนจากสัตว์ด้วย พี่ปลาอยากจะบอกเห็ดมีหลายชนิดมากนะคะ และเห็ดนี่ก็มีประโยชน์กับร่างกายเรามากมาย หลายคนเนี่ยชอบทานต้มยำเห็ดมาก และทานแล้วเป็นไงคะ ชอบอร่อยดีและเกิดประโยชน์ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะ ในคนจีนเขาจะทานเห็ดหอมแห้ง ซึ่งในเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา ก็มีการนำเห็ดหอมแห้งมาทำประโยชน์ต่างๆในเรื่องของอาหาร นอกจากนี้ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอล อย่าลืมนะคะ การรับประทานเห็ดเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก เหรียญมีสองด้านเสมอเวลารับประทานอะไร เราก็ต้องรับประทานปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องมีการเจาะเลือดตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี และที่สำคัญเหนือไปกว่านั้นคือต้องมีการออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น ตรวจเช็คสุขภาพการรับประทานอาหารการออกกำลังกาย เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของอาหารค่ะ ข้อที่เจ็ด ผักหลากหลายชนิด ผักหลากหลายชนิดที่นำมาปรุงสุกล้วนมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ทั้งนั้นนะคะ เนื่องจากผักแต่ละชนิดอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งถือเป็นใยอาหารที่ช่วยขัดขวางการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายของเรา และยังช่วยลดคอเลสเตอรอลผ่านการขับถ่ายทางอุจจาระได้อีกด้วย พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าในยุคปัจจุบันหลายคนไม่ชอบทานผักและมักจะเขี่ยผักทิ้ง รู้ไหมคะว่าผักนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก อย่าเขี่ยผักทิ้งนะคะ การรับประทานผักเป็นสิ่งที่ดีและผิวพรรณจะสวย สำหรับใครโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะ หรือสาวๆ ถ้าต้องการให้มีผิวสวยดื่มน้ำมากๆค่ะ น้ำสะอาดจะช่วยได้มาก นอกจากน้ำสะอาดแล้ว การที่เรารับประทานผักสดสะอาดใหม่ๆ โดยเฉพาะใครที่สามารถรับประทานผักสดปลอดสารพิษได้จะยอดเยี่ยมมากๆเลย ตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากๆ ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะ ข้อที่แปด ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเนี่ยถือว่าเป็นปลาที่ดีมาก ปลาแซลมอนมีโอเมก้าสามค่ะ ที่ถือว่าเป็นกรดไขมันที่ดี มีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลใน ร่างกายได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น วันนี้อย่าลืมนะคะ เราหาปลาที่ดีมาทานกัน และที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกว่า นอกจากอาหารที่มีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลแล้ว ย้ำอีกครั้งนะคะ เราจะต้องทานสารอาหารที่ครบถ้วนไม่อดอาหารนะคะ การที่เราจะลดน้ำหนักหรือลดไขมันไม่มีการอดอาหาร เพราะอาจจะเกิดผลเสียกับร่างกาย และที่สำคัญก็ต้องดูด้วยนะคะ ไม่ทานอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไป เพราะว่าอย่างที่พี่ปลาบอกเหรียญมีสองด้านเสมอ เราต้องรับประทานอย่างเหมาะสมออกกำลังกายและพักผ่อนให้เต็มที่ ดูแลสุขภาพของเราให้ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ